เดี๋ยวเอาอะไรให้ดื่มนะ
ฉันมีเรื่องสงสัย เรื่องนั้นเมื่อสิบห้าปีก่อน ฉันอยากฟังจากปากนาย ฉันเริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่ฉันรู้มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ตอนนั้น นายพูดจริงมะ เอาดิ คราวนี้จูซอยอนนะ ถ้าคนไหนไปสารภาพรัก แล้วเธอโอเคแล้วก็ฉันให้หมดหนี้เลย ถ้าเธอปฏิเสธพวกนายก็เสีย เอาใครจะไปสารภาพรักจูซอยอน
ถ้าเธอตกลงขึ้นมาทำไงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้างั้นตานี้ฉัน
ไม่ได้ เออจูจูซอยอน เออเป็นเป็นเพื่อนฉันอะ
ล่ามบ้าอะไรเนี่ย
ล่ามบ้าอะไรอ่ะ
เออ อย่าแกล้งเธอนะถ้าอยากได้ตังค์เพิ่มเดี๋ยวให้อีก เพราะอย่างนั้นอย่าทำแบบนี้
เฮ้ยนี่มันโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะเนี่ยอย่าแกล้งเธอนะ
ฉันไม่มีแรงไปสู้แต่ฉันมีเงินเยอะ ตอนนั้นเลยห้ามเพื่อนๆได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นจะแกล้งเธออีกเมื่อไหร่ ฉันอยากเคียงข้างคอยปกป้องเธอ แต่ว่า ไม่รู้ตอนนั้นเกิดมั่นใจอะไร ฉันไม่คาดคิด ว่าจะโดนเธอปฏิเสธ
นายเนอะ ทั้งขี้เร แถมอ้วนฉันเลยไม่ชอบ เรื่องที่พัคยอนซูโกหกว่าเป็นแฟนนายได้ข่าวว่านายไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า
เออคือ เรื่องนั้นน่ะ
ฉันมันไม่ดีเองล่ะ ฉันเข้าใจผิดไปเอง ที่ทึกทักเอาเอง แถมตัดสินนายแบบนั้น
ไม่หรอกฉันรู้มันเข้าใจผิดกันได้ ฉันผิดเองที่ไม่อธิบายให้ชัดอะนะเป็นความผิดฉันเอง
นายอธิบายไปแล้วล่ะ ทั้งเมื่อสิบห้าปีก่อน ทั้งในวันนั้น และในตอนนี้ ฉันขอโทษที่ไม่เคยให้คำตอบเลย แล้วยังทำร้ายนาย ฉันขอโทษ แล้วก็ ครั้งนี้ด้วย ฉันขอโทษ